นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือศปช.เปิดเผยว่าตามที่ได้ประกาศแจ้งเตือนให้พื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงวันที่ 13-24 ตุลาคมนี้สปสช.เน้นย้ำให้กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.วางแผนบริหารจัดการน้ำทั้งระบบปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาเหลือที่ระดับ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะช่วยลดระดับน้ำที่เข้าท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนกรุงเทพมหานครเตรียมมาตรการรับน้ำเหนือและน้ำทะเลหนุนสูงโดยนายเจษฎาจันทร์ประภาผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากทม.ได้เตรียม2มาตรการรับสถานการณ์น้ำคือตรวจสอบแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาและเฝ้าระวังจุดเสี่ยงน้ำท่วมรวมถึงเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะ 16 ชุมชนนอกคันกั้นน้ำทั้งก่อนและหลังเกิดสถานการณ์และให้เจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง
ก็ในส่วนของการเตรียมความพร้อมเราก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องแนวป้องกันน้ำท่วมนะครับเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับมีหน่วยเบสเจ้าหน้าที่ 24 ชั่วโมงนะครับและมีการเตรียมความช่วยเหลือนะครับทางเขตเนี่ยก็เตรียมทำสะพานไม้นะครับเตรียมยารักษาโรคเตรียมกระสอบทรายก็กระจายเข้าในทุกชุมชนเลยที่เกิดปัญหาเพราะว่ากรณีที่จังหวัดที่น้ำขึ้นสูงเนี่ยอาจจะมีน้ำที่ซึมเข้ามาก็จะได้อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชน
นอกจากนี้ที่ประชุมสปช.ได้ติดตามการคาดการณ์ฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่ามีพื้นที่ 16 จังหวัดภาคตะวันตกและภาคใต้ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งได้แก่ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสจึงเตรียมเครื่องสูบน้ำเครื่องจักรเครื่องผลักดันน้ำพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนทันทีขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในภาคใต้รองรับสถานการณ์ที่มีแนวโน้มปริมาณฝนเพิ่มขึ้นวาสนาตระเกตรายงาน